สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่างภูสายจวดอีกแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาตอบคำถามนะครับเนาะ มีคนถามผมมาหลายคนเหมือนกันครับผม เอฟ ซี ถามมาว่าเป็นหยังคือมา กรุงเทพ มามีนบุรีเนาะครับเนาะ ที่แรกผมว่าสิไปหาโต้งขาล็อก ว่าสิไปอุบล แต่พอดีน้ำมันท่วมครับผม น้ำมันท่วม ที่แรกว่าสิไปปั่นพระ ปั่นพระช่วยโต้งเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป เพราะช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยมีงาน อยู่บ้านก็บ่ค่อยมีงาน ผมก็เลยตัดสินใจมามีนบุรี มา เฮ็ดโครงหลังคาครับผม โครงหลังคาโรงงาน คำ คำอยู่บ้านก็ภาระช่วงนี้ก็ภาระผมมันหลายเนาะครับเนาะ คำสิเรา เราสิอยู่ซื่อซื่อบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานเลยมันก็ บ่ได้ครับผม สิ้นเดือนมาก็ต้องจ่ายค่างวดรถ ค่าไฟ ค่าหยัง โอ้ หลายอย่างครับผม ภาระผมก็หลาย ส่งให้ลูก ให้เมีย ผมก็หาเงินคนเดียวเนาะครับเนาะ หาเงินคนเดียวก็ต้องดิ้นรน มาผมก็มา นี่ก็มาช่วยเพิ่นครับผม มาเฮ็ดงานโรงงาน บ่แม่นงานโรงงานครับผม เฮ็ด เฮ็ดอยู่ในโรงงาน แต่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับหลังคา เดี๋ยวถ้ามีโอกาส มีโอกาสผมก็สิถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสถ่ายเบิ่ง แต่ว่าต้องขออนุญาตว่าผมมานี่ผมก็ บ่ได้มาเหมาดอกครับ มา ก็มาเป็นลูกจ้างเพิ่นคือกัน มากินรายวันคือกัน ถามว่า คุ้มบ่ มาเคย เคยเหมางานแล้วมาเฮ็ดงานรายวัน สิเฮ็ดได้บ่ ได้ครับผม ผมเคยผ่านมาหมดแล้ว อุปสรรค ผ่านการทุกข์ยาก เฮ็ดงานมาผมก็เป็นลูกน้องเขามาก่อนเนาะ สิมาเป็นลูกน้องเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งก็บ่ใช่ปัญหาสำหรับผมว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่ให้เรามีเงินเนาะครับเนาะ มีเงินจุนเจือครอบครัวเราบ่ได้สร้าง ปัญหาให้คนอื่นครับผม มาเฮ็ดงาน งานหยังก็ได้ที่ว่ามันได้เงิน อย่าไปซีเรียส อย่าไปยึดติดกับ อดีต อดีตที่ผ่านมา มันผ่านมาแล้วครับผม มัน มันกลับไปแก้ไขหยังบ่ได้เรื่องอดีตเนาะครับเนาะ เอาปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นพอ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีเงินจุนเจือครอบครัวเรา บ่สร้างภาระให้คนอื่น อือ เราสามารถ เรามีแรง มีกำลัง เอ่อ เฮ็ดงานเราก็เฮ็ดงานไปเนาะครับเนาะ มีโอกาสเราก็จั่งกลับไปใหม่ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แต่ช่วงนี้ผมก็ขอเฮ็ดงาน ขอเฮ็ดงานรายวันก่อน เฮ็ด ผมบ่อยากคิดหยังมากมายเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ได้เฮ็ดงาน ผมก็มาไกลมาจากนครพนมก็มานี่ก็ ค่าน้ำมันก็หมด สองพันกว่าพู้นเดะครับ สองพันกว่า มาถึงเถ้าแก่ถามว่า นึกยังไงถึงมาที่นี่เลาว่า มันสิคุ้มบ่เพิ่นว่าเถ้าแก่ ผมก็บอกว่าคุ้มบ่คุ้มบ่เกี่ยวกับผม มัน มัน มันสิไปตีค่าจั่งซั้นบ่ได้ คุ้มบ่คุ้มบ่เกี่ยว เราขี่รถมาก็ได้ มัน เอา เอา เอาเรื่องงานดีกว่า อยากเฮ็ดงานตอนนี้คือเว้าง่ายง่ายเลยอยากเฮ็ดงานครับผม กรีดยางอยู่บ้านผมกรีดยางก็ถามว่าได้บ่ มันก็ได้อยู่แต่ว่า ฝนมันตกช่วงนี้ฝนมันตกดู๋ครับผมบ้านเราฝนตกอย่างที่ว่า ฝนตกน้ำก็ท่วมเนาะครับเนาะ มันบ่ค่อยได้กรีดผมก็เลยต้อง มานี่ ที่แรกว่าสิไปอุบลนั่นล่ะครับผม ก็ ขอแสดงความเสียใจเนาะครับเนาะกับ คนที่ว่าบ้านถูกน้ำท่วมเนาะครับเนาะอยู่อุบลหรือว่าจังหวัดอื่นอื่น ที่ว่าผมผ่านมานั่นก็อยู่โคราชก็ท่วมคือกันครับผมท่วมรถผมคือกัน อ่ะ เป็นกำลังใจให้ครับผมเป็นกำลังใจให้ กับผู้ประสบภัยเนาะครับเนาะประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดล่ะครับผม ถึง ผมบ่ได้ลงไปช่วยก็ ผมก็ให้กำลังใจครับผม เราคนไทยนำกันเนาะครับเนาะ คันมีโอกาสบ่แน่มีโอกาสบ่แม่นโอกาสนี้ก็อาจสิเป็นโอกาสหน้า แต่ตอนนี้ผมขอเฮ็ดงานก่อน มันจั่งมีสักมื้อนะครับผมเราเฮ็ดเพื่อสังคมเนาะครับเนาะ อย่าไปซีเรียสบ่แม่น มื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้อใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผมก็แย่คือกันเว้าง่ายง่ายผมก็แย่คือกัน ผมก็ต้องดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อมาเฮ็ดงาน คันผมบ่แย่ผมก็สิคือสิบ่ได้มาฮอดนี้เนาะครับเนาะ <coughs> ช่วงนี้ก็ได้ บอกตรงตรงเลยผมก็แย่คือกันดิ้นรน แต่ว่าบ่ท้อครับผม ตราบใดที่ครอบครัวผมยังให้กำลังใจผมอยู่ลูกเมียผมให้กำลังใจผมอยู่ผมบ่เคยท้อครับผมเฮ็ดงาน งานคือเงินเงินคืองานเราคิดจั่งซั้นอย่าไปคิดซีเรียส บ่แม่นว่า มาสิเฮ็ดได้บ่ เคยเป็นเถ้าแก่คนแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดได้บ่มาเป็นลูกน้องเขาเฮ็ดได้คือเก่าครับผม มัน มันอยู่มันอยู่ที่ความคิดคนเราสิคิดจั่งใด สินอนอยู่บ่บ่เฮ็ดงานเคยเป็นเถ้าแก่คนแล้ว แต่ว่า เอาบ่ตัวเอง บ่มีความสามารถที่สิหางานอิหยังแล้วแล้วสินอนอยู่นอนนอนไปมื้อมื้อ เป็นภาระคนอื่นครับผม คันเรามีแรงมีกำลังใจ สู้มันก็สิบ่เป็นภาระคนอื่น เนาะครับเนาะ ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ อธิบายบ่ถูก ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ ผมก็เว้าส่ำนี้แหละครับผมบ่มีหยังสิเว้า บ่มีหยังสิเว้า แต่ว่าอยากอยากเว้าให้ฟัง เพราะว่ามีคนมาถามผมดู๋ในในเพจผมเนาะครับเนาะ ในเพจหรือว่าทักมาตามไอ้ Facebook อะครับผมมาถามว่า ขี่รถมานี่มาหยังสิไปเฮ็ดหยัง ผมก็ตอบครับผมมาเฮ็ดงานอยู่มีนบุรีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ผมก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาหรือว่าบ่ได้ติดตามกดเข้ามาเบิ่ง กดเข้าเห็นคลิปนี้ก็ผมก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญในหน้าที่การงานเนาะครับเนาะ ผมภูบ่าวญ้อ หรือว่าช่างภูสายจวดเป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ